สวัสดีนะคะสำหรับในวันนี้นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะ ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ มะม่วงที่สวนนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ซึ่งปีนี้นะคะมะม่วงก็ออกช่อเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยนำภาพนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอของปีที่แล้วนะคะ ที่เราเคยเก็บมะม่วงนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ว่ามะม่วงที่สวนมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วเราก็สามารถ ปลูกไปพร้อมๆกับต้นมะยงชิดได้ แต่ว่าเวลาปลูกนะคะเราต้องแยกโซนกันนะคะ
แปรรูปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมมะม่วง
ไม่ปลูกสลับกันนะคะ เพราะยางของมะม่วงจะทำให้ต้นมะยงชิดของเราได้รับความเสียหายได้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจที่จะปลูกมะม่วงพันธุ์ดีไว้ทานกันนะคะ ลองดูคลิปเก่าของเราได้นะคะ การปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ กับ มะม่วงมหาชนกนะคะ อันนั้นเราทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เป็นพันธุ์ดีของที่สวนเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขออวดมะม่วงกันหน่อยนะคะ
นี่ นะเขากำลังจะแพ็คมะม่วงส่งไปรษณีย์เหมือนกันนะคะ ที่สวนก็มีมะม่วงด้วยค่ะ พันธุ์อะไรนะจ๊ะ อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ที่เราปลูกไม่นานค่ะ ได้กินลูกแล้ว นี่ก็ส่งไปรษณีย์นะคะ เตรียมส่งกัน
สำหรับมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เป็นมะม่วงที่ให้ผลผลิตเกือบตลอดทั้งปีเลยนะคะ ลูกดกมากๆด้วยค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมของตลาดด้วยนะคะ เพราะว่านิยมทานดิบกันนะคะ ตามรถที่ขายผลไม้มักจะมีมะม่วงแก้วขมิ้นขายอยู่นะคะ
นี่ค่ะ จะให้ดูมะม่วงของที่บ้านนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ แต่ไม่ทราบว่าอันนี้พันธุ์อะไรนะคะ ที่บ้านจะมีผลไม้ มีมะยงชิด มีมะม่วง เก็บมาค่ะ เมื่อก่อนก็จะเคยขายกิ่งพันธุ์มะม่วงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้ว แต่ตอนนี้มีมะม่วงแก้วขมิ้นอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้เยอะๆก่อนก็จะถึงจะขายนะคะ วันนี้ด้วยนะคะ มีพันธุ์มะม่วงหลายพันธุ์นะคะ พ่อเขาชอบสะสมปลูกนะคะ ท่านใดที่สนใจปลูกมะม่วงก็ลองหาซื้อมาปลูกแซมในสวนมะยงชิดได้นะคะ อันนี้มีมหาชนกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ค่ะ อันนี้มหาชนกนะคะ เมื่อก่อนพ่อเขาก็จะปลูกไว้ในสวนมะยงชิดเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีเยอะ เยอะมากๆเลย หลายชนิดหลายพันธุ์ ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง แต่ว่ามหาชนกเนี่ยเขาจะเป็น หอมหน่อยค่ะ รสชาติดี ส่วนอันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกนะคะ นี่ค่ะ เวลาสุกแล้วก็จะสวยกลิ่นหอม คล้ายมาน่าจะเป็น นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกมะม่วงทานกันนะคะ ระหว่างทานไปเราก็จะมาพูดเรื่องของการปลูกมะม่วงในสวนของเราที่มันเป็นปัญหาอยู่นะคะ ก็คือว่าที่สวนเนี่ยก็จะปลูกมะม่วงนะคะ อย่างเงี้ยได้ลูกใหญ่ๆเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ปลูกเยอะนะคะ ตอนนี้กำลังมีปัญหาเราก็เลย ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งออกไปเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามะม่วงเนี่ยเขาจะเป็นโรคนะคะ ที่เวลาต้นมะม่วงมันสูงขึ้น ต้นโตขึ้นเนี่ย ยางของเขาก็จะร่วงลงมานะคะ ที่มะยงชิด ทำให้มะยงชิดเราอ่ะเกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็จะพาโรคแล้วก็แมลงเข้ามาที่สวนนะคะ อย่างเงี้ยลูกเนี้ยนี่นะคะ จะเป็นโรคราดำที่เกิดจากมะม่วงแล้วมันก็อาจจะลามไปที่มะยงชิดได้ มะม่วงอาจจะทำให้เพลี้ยเยอะขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีโรค มีเพลี้ยต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราชอบทานเราก็ปลูกแบบอย่างเงี้ยไว้ทานต้นสองต้น อย่าให้ต้นสูงมาก พอมะม่วงต้นสูงขึ้นเนี่ย ให้พยายามตัดให้เขาต้นเล็กๆหน่อยนะคะ ตัดกิ่งออกไปเลยค่ะ ลูกเขาก็จะดกด้วยนะคะ ยังไงถ้าปลูกมะยงชิดก็อยากให้ปลูกมะยงชิดคู่กับผลไม้อื่นๆที่ไม่เป็นปัญหานะคะเช่นทุเรียนอย่างเงี้ย หรือว่าปลูกพริกใต้ต้นก็ปลูกได้ ปลูกต้นกล้วยอย่างเงี้ยได้ค่ะ นี่เริ่มปอกเสร็จแล้วนะคะ มะม่วงอันนี้ลูกใหญ่มากพ่อเก็บมาไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ มะม่วงเนี่ยเขาก็เป็นผลไม้ที่ไม่ได้มีราคาสูงมากนะคะ แต่อันนี้เรามีเป็นโซนของมะม่วงตอนแรกเนี่ยเราปลูกแซมกับมะยงชิดแล้วรู้ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเอาออกดีกว่าค่ะ ตัดไปเยอะเหมือนกันเมื่อเช้าเพิ่งให้คนมาตัดไปเองนะคะ นี่ค่ะ ลองทานให้ดู มาทานด้วยกันก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องการปลูกมะม่วงต่อ มะม่วงอ่ะก็ยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือแมลงวันทองค่ะ เนี่ยที่เห็นเนี่ยที่มาตอมอยู่รอบๆเนี่ยค่ะ ก็คือทั้งแมลงวันและแมลงวันทองนะคะ มันเกิดจากมะม่วงที่สุกอะค่ะ ตอนเนี้ยเขาก็เลยไม่ไปไหน สิงอยู่ที่สวนเราอะค่ะ เนี่ยแมลงวันทองตัวอันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวนะ แล้วพอมีมะม่วงเขาก็มา บางทีเขาก็กัดเราด้วยนะคะ ก็รู้สึกน่ารำคาญ จะทานน้ำปลาหวานให้อร่อยก็ต้องแบบเป็นปัญหามาก นี่ค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ทำเองนะคะ อร่อยมากค่ะ
แนะนำนะคะ ถ้าจะปลูกมะม่วงเนี่ยควรแยกโซนปลูกนะคะ ไม่ควรปลูกรวมกับมะยงชิดค่ะ แล้วเราก็จะได้มีมะม่วงทานกันแบบนี้นะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ มะม่วงของที่สวนนะคะ ก็จะมีเยอะในแต่ละปีนะคะ ซึ่งเราก็ขายบ้างแจกบ้างนะคะ นี่เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย เราปลูกทิ้งไว้ท้ายสวนเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้เป็นผลไม้ที่เราชื่นชอบนะคะ เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวอมหวานเล็กน้อยนะคะ ทานแล้วอร่อยมากๆค่ะ แต่เวลาที่ผลผลิตมีเนี่ยเราก็ต้องหาตลาดให้ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเหลือกองแบบนี้ ซึ่งที่สวนก็เอาไปกวนนะคะ ส่วนมะม่วงที่รูปร่างหน้าตาแปลกนะคะ มีสีม่วงนี้ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ ช่วงหนึ่งแม่ขายนะคะ ทำกิ่งขายก็คือ ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากนะคะ ลูกค้าซื้อไปเยอะมาก ซึ่งบางช่วงก็จะมีกิ่งพันธุ์ขายนะคะ ลูกค้ายังไงถ้าสนใจก็โทรสอบถามได้ที่สวนนะคะ สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรา ก็เบอร์ 0899393382 นะคะ บางช่วงก็จะมีบางช่วงก็จะขาดไปบ้างนะคะ แต่ว่าพันธุ์นี้รับรองเลยค่ะว่าปลูกแล้วได้ผลผลิตดีแน่นอน แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ กินดิบยิ่งอร่อยเลยค่ะ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ลองดูคลิปเก่าๆได้เลย มะม่วงเนี้ยเป็นหน้าเป็นตามาก ใครมาก็ต้องขอเด็ดลูกนึง ขอเด็ดลูกนึง เพราะว่าสีเขาสวยมาก แล้วลูกเขาก็ใหญ่มากค่ะ ลูกนึงเกือบกิโลเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจปลูกนะคะ ลองปลูกดูได้ค่ะ พันธุ์นี้ดีจริงๆนะคะ
และนี่เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ งามเมืองย่าค่ะ นี่เมื่อเช้าลูกค้าซื้อไปนะคะ ลูกใหญ่เหมือนกันค่ะ อันนี้ลูกใหญ่มาก อันนี้ลูกค้ามาเจอกิ่งนะคะ ที่เราขายมะยงชิดอยู่แล้วมาเจอต้นมะม่วงต้นเนี้ย ก็จะต้องขอตัดกิ่งไปทุกคนเลยนะคะ เนี่ยงามเมืองย่าค่ะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เก็บมาแล้วนะคะ เนี่ย ชื่อเดิมเขาคือ มะม่วงทวายเมืองย่านะคะ แต่ว่าเขาตั้ง เพื่อให้เป็นเกียรตินะคะ แก่ท้าวสุรนารีนะคะ ของเมืองย่าโมนะคะ ก็คือมะม่วงงามเมืองย่านะคะ ลูกก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ รสชาติก็ดีอร่อยด้วยนะคะ นี่นะคะ แม่เขาก็ปอกมาให้ชิมนะคะ นี่ งามเมืองย่านะคะ รสชาติดีแม่ชิมหน่อย
มันมัน
อร่อยไหม
มันค่ะ
รสชาติมัน
มันอมเปรี้ยว มันอมเปรี้ยวอร่อยมากเหลืองเหลือง
สามารถทานได้เลย ตอนที่หัวเหลืองๆอีกหน่อยเราน่าจะมีมะม่วงพันธุ์นี้ขายนะ
อืม
เราจะขยายพันธุ์นะคะ
อืมอร่อย
แมวก็อยากทาน <laughs> น้องมุกก็อยากทานด้วย น้องไข่มุก แม่ขอชิมหน่อยแม่ เดี๋ยวนะน่าทานมากเลยค่ะนี่
ไก่เป็นไม่ถึงเลยเนาะ
เห็นไหมคะ ผิวสวยเนื้อกรอบแน่นเฉาะ ดังเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังอร่อยเลยนะคะ ในระยะนี้
เหลืองมาก
เห็นแล้วน้ำลายไหลไหมคะ
เปรี้ยวมันหวาน
อร่อยค่ะ
สามรสเลยค่ะ
<laughs> อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
<laughs> ช่วงนี้โควิดนะคะ จะอวบๆหน่อย ทานทุกวันเลยค่ะ <laughs> ทานมะม่วง ทานทุเรียน ทานขนมอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แบบว่ามีเสบียงเยอะนะคะ ทานจนตัวกลมอ้วนกันเลยค่ะที่บ้าน ยิ่งทุเรียนนะคะ ทุเรียนเยอะมากที่สวนก็มีทุเรียนด้วย ทานจนตัวกลมเลยค่ะ
มะม่วงเนี่ยนะคะ ถ้ามีเยอะๆเราก็จะนำมาแปรรูปนะคะ ที่สวนจะทำเป็นมะม่วงกวนนะคะ
ค่ะ น้าก็จะทำเก็บไว้แบบนี้นะคะ นี่ อร่อยค่ะ ผึ้งมาเลยค่ะ ผึ้งมาเต็มเลยนะคะ นี่ แปรรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมมะม่วงกวนกันดีกว่า
ผึ้งเต็มเลย
นี่ค่ะ มะม่วงกวนของเรานะคะ เป็นแผ่นกลมๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ นะคะ อร่อยค่ะ
เหนียวเหนียวดึบ
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีนะคะ อยากทำมะยงชิดกวนแต่ว่าไม่มีเวลาทำกันนะคะ ตอนนั้นเลยทำมะม่วงกวนแบบนี้
ต่อไปนะคะเป็นมะม่วงที่น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ชื่อเขาก็แปลกด้วยนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ เขาชื่อว่ามะม่วง R2E2 ค่ะ ชื่อก็แปลกมากๆเลยนะคะ เป็นมะม่วงที่ลูกคล้ายๆสาลี่แอปเปิลอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะทานตอนสุกนะคะ สุกแล้วถึงจะทานได้นะคะ ก็มีรสชาติหอมหวานน่าทานดี เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็ขออวดมะม่วงกันทั้งคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับมะม่วงนะคะ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าอยากทานมะม่วงแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วน่าทานมากๆ ต้องรออีกสักนิดนะคะ มะม่วงถึงจะติดผลผลิตนะคะ แล้วยังไงเรามาซื้อกันได้ที่สวนนะคะ
อันนี้เป็นมะม่วง R2E2 นะคะ จากประเทศออสเตรเลียนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาปลอกชิมกันนะคะ นี่นะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ ปอกซีกเดียวเอง เดี๋ยวเรามาลองชิมนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แมลงวันทองก็แบบอยากจะมาทานด้วยอ่ะ ดูสิคะ <laughs> ทำไงดี เดี๋ยวเราต้องรีบทานก่อนแมลงวันทองนะคะ ลองชิมเนื้อดูก่อน R2E2 ออสเตรเลีย เราจะได้ชิมมะม่วงต่างประเทศแล้ว นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะแบบเหลืองๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็น่าทานนะคะ เนื้อละเอียดเลยค่ะ หอมอร่อยค่ะ แต่ว่ารสชาติจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนมะม่วงไทยอย่างพวกน้ำดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้ของไทยจะมีความรสชาติจัดจ้านแล้วก็หอมหอมคนละแบบ เป็นความหอมอีกแบบนึงอะค่ะ ท่านใดที่อยากปลูกมะม่วงพันธุ์นี้ก็ลองหาซื้อมาปลูกกันได้นะคะ ก็ลูกเขาจะน่ารักดีค่ะ ปลูกไว้ประดับก็ได้ แล้วก็ทานตอนสุกอร่อยนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยหนักด้วยนะคะ แบบว่า8 ขีดถึงโลนึงนะคะ เป็นลูกกลมๆสวยๆเหมือนแอปเปิล ดูเผินๆเราคิดว่า นี่แอปเปิลหรือเปล่า
สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ให้เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิดอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ท่านที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเรานะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะคะ ทางสวนก็จะมีเรื่องราวของมะยงชิดมานำเสนอมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าอยู่เสมอค่ะ ยังไงต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะอยากดูคลิปเก่าๆของที่สวนก็กดไปที่ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่วิดีโอนะคะ วิดีโอเก่าๆก็จะขึ้นมาให้ดูเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ